ผู้ชนะสิบทิศตอนที่ 249 กองไฟอันจะดับด้วยคำสัตย์ ถึงเบนมาเรียนพินยังตำหนักบุเรงนองแล้ว นางนั้นก็คอยสังเกตกิริยาเจ้าของสำนักอยู่ แต่เจ้าตัวการไม่กลายมาที่นั้น กระทั่งได้เวลาเลิกแล้ว จันทราพระพี่นางจึงว่าแต่ละเจ้าอย่าเพิ่งกลับก่อน เจ้ามหาอุปราชมีกิจเจรจาด้วยท่าน ครั้นคนไปเชิญเจ้าตัวการมา แต่ละแม่ชายาก็ลุกไปเสียจากที่นั้น แลมุกอายเห็นสีหน้าบุเรงนองเข้มขึงกว่าปกติทุกวันกระนั้นก็พรั่นใจอยู่ เจเด็ดก็ว่า บัดนี้เหมือนเกิดกองไฟกับอกข้าพเจ้า จะดับได้ด้วยคำสัตย์คำจริงจากท่านอย่างเดียว ฉะนั้นท่านจงตอบข้าพเจ้าบัดนี้ ท่านเคยปรารภสิ่งใดด้วยพยัตบะ หรือผู้อื่นเป็นความพาดพิงถึงข้าพเจ้าบ้าง มุกอายก็ว่า ท่านเป็นคนใหญ่ใกล้ชิดพระเจ้าอยู่หัวกระทำการที่เป็นหิตานุหิตประโยชน์ไว้แก่แผ่นดินเป็นอันมาก มิใช่แต่ข้าพเจ้า ถึงผู้อื่นก็มีข้อที่ควรยกย่องสรรเสริญท่านลับหลังเนืองๆเจ้ามหาอุปราชท่านไปฟังสิ่งใดมาดุจเป็นการให้ร้ายท่านเล่า จึงร้อนใจและมีสีหน้าเครียดดังนี้ เจ้าหนุ่ม ก็ทวนความที่พยัตบะบอกแล้วแลว่า กระบวนอันปรารภถึงกันกรณี ข้าพเจ้าถึงเป็นคนยศใหญ่ก็ใช่สูงวัยตามตำแหน่งยศ อารมณ์อันเป็นปุถุชนมีอยู่ หากหวั่นใจไหวแปรไปเป็นอื่น ความซึ่งท่านปรารภทั้งนั้น จะมิเป็นหอกซัดเอาดวงใจข้าพเจ้าหรือ นางนั้นก็ว่าเป็นทางไว้ว่า ข้อนี้สุดแต่น้ำใจท่าน ข้าพเจ้าเป็นผู้อื่น ฉะไหนจะล่วงรู้ถึงที่ซึ้งเพียงนั้น เจเด็ดเห็นนางนั้นมีกิริยาดังนี้ก็โกรธจึงว่า ท่านนี้ สำแดงอัธยาศัยไม่งามภายในดังนี้ มังตราเป็นของสูงเสมออยู่กับเกล้าข้าพเจ้า ก็จำเป็นจะละให้ของสูงสิ่งนี้เกลือกลั้วด้วยท่านอันเป็นสิ่งต่ำสืบไปไม่ได้ นางนั้นก็ตกใจยิ่งนักแลว่า ข้าพเจ้าประพฤติผิดฉันใดเล่า เจ้าหนุ่มจึงว่า ยามข้าพเจ้าบอกท่าน ถึงการที่พยัตบะตีความก็ดี และบอกที่น้ำใจข้าพเจ้าอาจไหวหวั่น เพราะคำท่านปรารภก็ดี การสองข้อนี้เหมือนแจ่มแจ้งแล้วซึ่งข้าพเจ้าอาจมีน้ำใจเอ็นเอียงประพฤติก้ำเกินท่านในเชิงสวาท แม้นท่านไว้ตัวสูงในที่สูง สมแก่บุญได้เกิดมาบำเรอพระเจ้าอยู่หัว ท่านชอบจะเกลียดชังบริพาทข้าพเจ้า สิท่านมาสำแดงความไม่โกรธและกลับมาต่อคำเหมือนยินดีด้วยดังนี้ โทษท่านก็เข้าเกณฑ์กบฏภายใน ตาละเจ้ายะข่ายรำลึกถึงบุเรงนองผู้นี้ เป็นพรรคพวกฝ่ายแม่นางอัครมเหสี ฉวยช่องจับผิดตัวนักการครั้งนี้ ก็ยิ่งตระหนกขึ้นเป็นร้อยเท่าพันทวีแลว่าเจ้ามหาอุปราช อย่าเพิ่งหาเหตุข้าพเจ้า การเรื่องนี้เป็นเรื่องซับซ้อน ยากที่ข้าพเจ้าจะพูดสิ่งใดได้ก็ดี แต่ข้าพเจ้าจะพูดได้อย่างหนึ่ง คือความเคารพนิยมเท่านั้น ข้าพเจ้าเคยปรารภแต่เพียงกับเจ้ามหาอุปราชท่านต่อหน้า ไม่เคยปรารภด้วยผู้ใดอื่นให้ได้ชื่อคนลักษณะใจต่ำ ไม่สมควรแก่พระเจ้าอยู่หัวชุบเลี้ยงเลย ดีชั่ว ข้าพเจ้าก็ถือกำเนิดตัว ว่าเกิดแต่คนอันอยู่กับเกล้าเป็นเจ้าชีวิตพระเจ้าอยู่หัว มิรักหน้าตัวก็จำรักหน้าบิดา มาดว่าน้ำใจจะมีฉันใด ก็อย่านึกว่าจะชะล่าปากถึงกล้าปรารภให้ปรากฏแก่หูผู้อื่นเลย จะเด็ดก็ยันเอาว่า แม้นท่านไม่ปรารภแปลหรือพยัตตบะ จะเอามาพูดได้ชัดแจ้งเล่า แต่ละเจ้ายักษ์หายก็ว่า พยัตตบะปรารภก็เป็นการของพยัตตบะ ใช่การของข้าพเจ้า เจ้าหนุ่มยินฉะนั้นพิเคราะห์ความที่นางนั้นตระหนก เห็นกิริยาว่าเจรจาโดยซื่ออยู่ ก็เฉลียวใจคิดแคลงในการทั้งปวง จะเชื่อนางนี้ให้เต็มขนาด คำของมหาดเล็กฝรั่งก็แม่นยำอยู่ ทั้งกิริยานางนี้อันเป็นตัวเจรจาด้วยครั้งก่อนและครั้งนี้ ตระหนักว่าสมคำพยัตตบะ จะเด็ดจึงว่า แม้นท่านบริสุทธิ์สมจริงแล้ว ไฉนความอันพยัตตบะมาบอกว่าท่านปรารภด้วยนั้น จึงตรงกับคำซึ่งท่านพูดด้วยข้าพเจ้าเล่า นางนั้น ยามตระหนกจะรับก็กลัวแก่ความที่ตัวต้องซัดพยัตตบะ จึงก้มหน้านิ่งอึ้งอยู่ เจ้ามหาอุปราชพี่เขยพระเจ้าอยู่หัว สำทับซ้ำว่า ข้าพเจ้าเหมือนเห็นสิ่งหนึ่งเป็นเงาวับไวอยู่ในกระจกจึงสู้พูดดีแก่ท่านแต่ต้นแล้วว่า ไฟเกิดกับอกข้าพเจ้า แลจะดับด้วยคำสัตย์คำจริงแห่งท่านสถานเดียว แลท่านก็ถือตัวเป็นคนโปรดของมังตรา ไม่เจรจาสัตย์จริงด้วยข้าพเจ้าก็จะพูดกันด้วยดีสืบไปไม่ได้ แลข้าพเจ้านั้น พระเจ้าอยู่หัวตราอำนาจไว้ว่า พระเจ้าอยู่หัวเมืองออกหนึ่ง เสนาบดีผู้ใหญ่ในสำนักหงสาวดีหนึ่ง พระญาติในชั้นบรมวงศ์ราชวงศ์เมงกยินโยหนึ่ง นอกกว่าคนสามจำพวกนี้แล้ว ก็ให้ชำระความผิดอาจตัดศีรษะเสียได้ก่อนกราบบังคมทูล ข้าพเจ้าไม่แจ้งความจริงใจจากท่าน ก็เหมือนโทษอันข้าพเจ้ากล่าวหาท่านว่าประทุษจิตต่อพระเจ้าอยู่หัวนั้นยังไม่ปลดเปลื้องแจ่มแจ้งไปจากท่าน และท่านไม่ให้คำสัตย์สมจริงแก่ข้าพเจ้าบัดนี้ แม้นไปสอบรู้แต่ด้านอื่นปรากฏความผิดท่านแล้ว ข้าพเจ้าก็จำเป็นเอาโทษตามอำนาจตัว และบัดนี้ก็บ่ายชายใกล้เวลาพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงแล้ว เชิญแต่ละเจ้ากลับเสีย และข้าพเจ้าจะสอบพยัตบะ วันนี้กีดด้วยใกล้เพลาเสด็จ วันพรุ่งเพลาได้ความใดเป็นสัตว์แล้ว จะให้พนักงานไปเชิญตัวเมียโปรดมังตราออกมา นางนั้นฟังบุเรงนองเจรจาเสียงกระด้างก็เกรงอำนาจและอาชญาสิทธิ์คนซึ่งผู้นั้นเอ่ยอ้างเป็นที่ยิ่ง ลำลึกเอาด้วยปัญญาว่าการทั้งนี้ สมิงสอตุดเข้ามาเป็นเจ้าการว่ากล่าวด้วยเราแล้ว เป็นไรบุเรงนองไม่เอ่ยถึงสมิงสอตุดเลย และนางนั้นยังเชื่อดีข้างสมิงสอตุดเป็นพวกข้างตัวอยู่ ทั้งบุเรงนองกำหนดจะสอบพยัตบะพรุ่งนี้ ก็นึกว่าเราจะเบี่ยงโทษให้พยัตบะผู้เดียวเป็นไร วันพรุ่งผิดนักคนเหล่านี้จะแก้เอาตัวรอดเอง นางนั้นตริชนี้แล้วก็รับแต่ข้อตัวกลัวแก่ความอันบุเรงนองสนิทข้างเมียหนึ่งแล้ว ครั้นปรับร้อนด้วยพยัตบะพยัตบะก็แนะให้ตัวจงนอบน้อมบุเรงนองจงหนัก และลางที่จะคิดเป็นอื่น หรือมิฉะนั้น ก็จะเร่งให้อุบายนี้สำเร็จเร็ว จึงมาบอกเป็นทำนองชู้ หวังจะเร่งให้ฝ่ายฟังทวีที่ไมตรีจิตยิ่งขึ้น เจ้าหนุ่มยินชนี้ก็หัวเราะแล้วว่า ตาละเจ้าบอกเพียงเท่านี้พอแล้ว หนต้น ข้าพเจ้าเขลาแก่ความที่พยัตบะนอบน้อม สำแดงว่ากลัวเกรงข้าพเจ้านั้นเสียแต่นี้แจ้งแล้ว และวันพรุ่งจะชำระให้สิ้นที่สงสัยเอง แลเจเด็จก็ให้แต่ละเจ้ามุกอายกลับสบัดนี้ แล้วให้คนเอาหนังสือไปทิ้งไว้ณที่อยู่พยัตตบะว่า วันพรุ่งแต่เช้าให้ไปพบตัวณโรงทหาร แลแต่ละเจ้าชาวยะข่ายนั้น ครั้นกลับถึงที่อยู่ตัวแล้ว ก็เร่งเขียนหนังสือบอกความไปให้สมิงสอตุดโดยแจ่มชัด และกำชับไปท้ายหนังสือว่า ข้าพเจ้าไม่ได้เอาชื่อท่านมาเอ่ยสักคำหนึ่งในคดีนี้ ทั้งวันพรุ่งบุเรงนองจึงจะสอบพยัตตบะ และท่านก็แจ้งความละเอียดจากข้าพเจ้าแล้ว จะสอนให้พยัตตบะรับผิดช่วยกลบเกลื่อน และหรือจะติดรางวัลจงหนัก ให้พยัตตบะรับให้สมคำข้าพเจ้าพอเราสองรอดจากการเอาผิดของเจ้ามหาอุปราชไปสักครั้งเถิด สมิงสอตุดแจ้งหนังสือแล้วก็ตกใจอยู่ ขณะอยู่กับที่เฝ้าพระเจ้าอยู่หัวตอนเย็นนั้น สมิงปลัดวังไม่มีหน้าที่ปรนนิบัติดุจมหาดเล็ก หากพลอยมั่วสุมอยู่ใกล้พระเจ้าอยู่หัวให้ชอบด้วยลักษณะพนักงานวังผู้ภักดี จึงพอมีโอกาสแล้ว ก็พยักเอามหาดเล็กฝรั่งถอยออกมาลับตาคน แล้วบอกการทั้งสิ้นให้ฟัง พยัตบะตกใจร้องว่า อีหญิงชาวยักษ์หายทำความฉิบหายให้แก่เราแล้ว และการนี้ จะให้ข้าพเจ้ารับโทสะของบุเรงนองผู้เดียว คนผู้นั้น มีความโกรธข้อใหญ่ทุ่มลงแห่งเดียว ก็จะผลาญข้าพเจ้าเป็นจุนมหาจุนไป สมิงผู้ใหญ่ และนางยักษ์ข่ายแบ่งบ้างนั่นแล้วจึงจะค่อยบรรเทา สมิงสอตุดก็ว่า แม้นถือคำท่าน ก็เหมือนเรากอดคอกันตายสักครั้งหนึ่ง ไม่คิดอ่านเงยหน้าสืบไป สถานหนึ่ง ซึ่งท่านจะแบ่งทุกไปสู่แต่ละเจ้ามุกอายนั้น เนื้อแท้นางนี้ไม่ใช่ตัวการดิ้นรน หากเราเสี้ยมนางนี้เป็นใจด้วยดอก แม้นซัดเอากรณี ผินางอ้างข้อนี้ยัน ก็จะยิ่งฉิบหายใหญ่โตขึ้นอีกพยัตบะก็ว่ากระนั้นข้าพเจ้าจะผ่อนฉันใดเล่า สมิงสอตุดจึงว่า เราพูดแต่ต้นแล้ว ท่านมิควรจะพูดด้วยบุเรงนองให้เป็นคำตายว่านางยะข่ายปรารภสิ่งใดด้วยท่าน แต่บัดนี้เหมือนการเข้าที่คับขันแล้ว จะมิรับนั้นมิได้ จำเป็นรับให้สมรอยมุกอายว่าคือท่านเอ็นดูแก่มุกอาย ใครที่บุเรงนองรักนางนั้นให้สนิทยิ่งกว่ามิตรสามัญ จึงพูดให้พาดพิง เป็นไปข้างความสวาทเสีย ท่านว่าชนี้เผื่อจะต้องตำหนิ ก็ในข้อเขลาสถานเดียวจะจับเจตนาอย่างอื่นไม่ได้ ต่อท่านซัดผู้นั้นผู้นี้เป็นใจด้วยท่านนั้นดอก เมื่อนั้นจึงจะส่อว่าการนี้เป็นอุบายอันมุ่งร้ายบุเรงนอง และเมื่อนั้นความฉิบหายจะเกิดแก่ท่านยิ่งขึ้น แลสมิงสอตุดฉลาดในเชิงหว่านล้อม ก็ว่าห้อมมาแต่ที่ควรทุกทาง จนกระทั่งพยัตตบะเคลื่อนคล้อยด้วยทั้งสิ้น ครั้นวันพรุ่งไปหาบุเรงนองณโรงทหารพยัตตบะก็ยืนคำอยู่ดุจสมิงสอตุดสอน คือความสงสารแต่ละเจ้ามุกอาย ใคร่เชื่อมสัมพันธ์จริตให้คนทั้งสองสนิทต่อกัน เจ้าหนุ่มนั้นบั้นต้นสงสัยมาในทางที่ถูกตามพยัตตบะเจตนามิชอบแก่ตัวนั้นแล้ว หากขู่ปลอบสถานใด ฝรั่งผู้นั้นยืนคำสำคัญอยู่ ประกอบกับกิริยาอันพยัตตบะอ่อนน้อม ทั้งกำหนดสิ่งใดไปก็เชื่อฟังเป็นอันดีจะเด็ดคะเนเสียข้างคนผู้นั้นภักดีตัวมากกว่าเกรงอำนาจ ก็หลงเชื่อคำพยัตตบะ มิได้คิดว่าผู้นั้นกระทำเอาแก่ตนด้วยเล่ห์ร้าย แต่เจ้าหนุ่มยังเกรงแก่เรื่องอันพยัตตบะก่อครั้งนี้ก็ว่าไว้ว่า ครั้งนี้เราจะพักเอาโทษตัวไว้ครั้งหนึ่ง แต่สืบไปดังบอกไว้แล้วว่า ตัวเอาความเรื่องนี้พูดอีกเมื่อใด เราจะเอาโทษตัวให้จงหลายเท่าที่กำหนดไว้บัดนี้ พยัตตบะรอดตัว ก็กราบไหว้เป็นอันที่แสดงความเคารพอย่างสูง ครั้นความร้ายเรื่องนี้ ค่อยเกลี่ยสงบลงได้แล้ว มุกอาย ก็ถือเอาสมิงสอตุดแลพยัตตบะ เป็นพวกร่วมใจสนิทยิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อน แลสมิงสอตุดนั้นนางเมียเดิมเป็นอันตรายเสียแต่ครั้งตามเสด็จสการวุธพีแตกจากมอตมะก็ตกพุ่มไม้ ครั้นมุกอายปรึกษา การพาเป็นพวกร่วมใจนับวันค่อยสนิทกันเข้าฉะนั้น ความรู้สึกเป็นเจ้าเป็นข้าอันมีกับใจแต่ก่อนก็แปรรูปไปเป็นน้ำใจใคร่จะทามสวาท ด้วยนางห้ามคนโปรดของพระเจ้าอยู่หัว ฝ่ายตาเจ้าชาวยะข่ายนั้น แต่วันประจันบุเรงนองด้วยเรื่องอันน่าตระหนกแล้ว ใจฝ่อลง ไม่กล้าสู้หน้าเรียนพินดังแต่ก่อน เจ้าหนุ่มรู้กิริยานางนั้นก็ละให้เป็นภาระตาละแม่ตัว ไม่ได้คลุกคลีด้วยดังก่อนดุดกัน แต่สมิงสอตุดแลพยัตตบะนั้น นับวันจากเกิดเรื่องแล้วก็นอบน้อมบุเรงนองยิ่งขึ้นกว่าเก่าเสียอีก จะเด็ดไม่แคลงใจอย่างอื่น คิดว่าคนสองภักดีตนโดยซื่อ ก็อุปการะด้วยดีตามควร ครั้นฝนค่อยบรรเทาลง พอจะเดินทางโดยทางเรือค่อยสะดวกบ้างแล้ว เจ้าหนุ่มคำนึงความที่ตัวรับปากพยัตตบะไว้ จะให้เป็นนายท่า ก็ปรารภความสมควรทั้งนั้นแก่พระเจ้าอยู่หัว อ้างเอาพยัตตบะเป็นฝรั่ง มีเชื้อสายเผ่าเดียวกับพ่อค้านานาประเทศ อันแวะเข้ามาค้านมอตมะอยู่แล้ว ก็จะว่ากล่าวชักชวนคนเหล่านั้น ให้เข้ามาค้ากระทั่งหาของแปลกของใหม่ เข้ามาสู่โพธิสมภารได้ถนัด องค์พระเจ้าจักรพรรดิค่อยคลายโปรดพยัตตบะลงกว่าแต่ก่อนแล้ว ก็โปรดตามคำบุเรงนอง หากยังกำชับไว้ว่า พยัตตบะไปอยู่มอตมะแล้ว ที่โน้นติดต่อกับพ่อค้าต่างเมืองมาก จงสั่งให้เอาสมุนไพรเครื่องประกอบสุราที่อย่างดี หมักปรุงมาถวายอย่าให้ขาดได้ พยัตตบะจำรับคำเอาตัวรอดไปทีหนึ่งก่อน